เดี๋ยวมาชมตะกร้อ
โอ้ใหม่โอ้โอเปลี่ยนรองเท้าใหม่
เฮ้ฮะ ตอนนี้แต้มที่ 1-0 นะครับ มา ลงนะครับลงนะลงนะ โอเคแต่โอ้โหลง
กูไม่น่าชนะเลย
ลงเท่าไหร่แล้ว2-2 3-0แล้วโอ้โหไวไวเกมไวเกมไว 4โอ้เกมไวครับวันนี้ เอาแล้วครับสูสีขึ้นมาแล้วฮะตอนนี้เป็น2-5อ่ะ2-4เหรอนึกว่า2-5เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา ลงนะครับโอ้โหไล่ไต่ตื้นมาเนี่ยคู่นี้ชิงเดิมพันหมา2ตัว คู่นี้เป็นตะกร้อเดิมพันนะครับ เดิมพันหมาลูกหมาวัด2ตัว เอ๊ะเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว5-3นะครับ คู่ชิงเดิมพันหมาวัด2ตัวนะครับลูกหมาวัด2ตัวลูกนี้ คู่นี้นะครับ 6-3 7-3ครับผมใครจะได้ลูกหมาไป2ตัวเป็นรางวัลนะครับเดี๋ยวก็รู้ เกม